Okay, try to be brave. You have so much to save. Take control of your own life.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ mercular dot com รีวิว กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับหูฟัง True Wireless จากแบรนด์เครื่องเสียงชื่อดังเลยครับ นั่นก็คือ Klipsch นั่นเอง โดยหูฟังที่เรานำมารีวิวในวันนี้เป็นรุ่นพัฒนาของ Klipsch T5 ที่ออกมาเมื่อปีก่อนเลยครับ ที่จุดเด่นอยู่ที่ดีไซน์คลาสสิกและเสียงเบสที่ดีมากๆ แต่สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับออกมาเป็นรุ่นใหม่ ก็จะแบ่งเป็น สอง โมเดลด้วยกันก็คือ Klipsch T5 II ที่ยังคงการออกแบบเคสพกพาแบบคลาสสิกของรุ่นเดิมเอาไว้ และรุ่นสปอร์ตครับที่มีการออกแบบมาสำหรับเล่นกีฬา หรือว่านักกีฬาสายเดินทาง adventure แหละครับ บอกกันเลยว่าทั้ง สอง รุ่นครับจะมีสเปคภายในที่เหมือนกันทั้งหมด จะแตกต่างที่ของที่ให้มาในกล่อง แล้วก็ดีไซน์การออกแบบสักเล็กน้อยแหละครับทำให้ Klipsch T5 Gen ที่ สอง ครับ ราคาแตกต่างกันเล็กน้อย โดยหูฟังรุ่นปกติตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยรุ่นสปอร์ตจะมีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ
It all blackens out and you wake up on the floor.
มาดูของภายในกล่องนะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมือนกันแทบทั้งหมดนะครับ จะประกอบด้วยตัวหูฟัง เคสพกพา สาย ยู เอส บี และชุดหูฟังที่ดูพรีเมียมมากๆครับ ให้มามากถึง หก ขนาด แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คืออุปกรณ์เสริมภายในกล่องครับ ที่รุ่นสปอร์ตเนี่ยจะให้มาเยอะกว่า จะมีจุกซิลิโคนที่เขาเรียกว่า ear fin สาม ขนาดครับ หรือที่เรียกว่าครีบหูฟังนะครับ จะช่วยในเรื่องของการสวมใส่ที่กระชับมากขึ้นเหมาะสำหรับใช้ใส่ออกกำลังกายแหละครับ และจุกหูฟังแบบ Memory Foam ก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเหมาะกับการออกกำลังกายและการสวมใส่ที่สบายมากกว่านั่นเองครับ
Myself and hit the skies. Now I'm reaching to stay in your arms.
มาดูกันที่ดีไซน์ครับ ทั้งสองตัวออกแบบตัวหูฟังไม่ต่างกันเลยครับ ตัว body ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแข็งครับ และมีส่วนที่ใช้โลหะบ้าง ในส่วนของหลังหูฟังเพื่อเสริมความทนทาน และก็ดีไซน์ที่สวยงามครับ มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นบนมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด กันทั้งคู่ครับ
Night or day, all I want is to
ส่วนทั้งจุกหูฟังนะครับ Klipsch เนี่ยเขาจะให้มาเป็นจุกทรงวงรีที่เข้ากับรูหูของผู้ใช้งานได้ดีกว่าจุกทั่วๆไป ทำให้ใส่ได้สบายกว่า True Wireless ของยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนออกมาได้เลยนะครับ ก็จะดูดีกว่าแบรนด์อื่นๆ พอสมควรเลยครับ
Is there anyone out there?
ส่วนของปุ่มกดนั้นลดขนาดลงมาจากรุ่นแรกทำให้ตัวนี้กดง่ายและก็กดได้สะดวกกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ ขยับมาดูตัวเคสกันบ้างนะครับ ตัวเคสพกพานั้นเจ้ารุ่นธรรมดาครับ จะมาพร้อมกับการออกแบบแบบ signature ด้วยเคสอลูมิเนียมคลาสสิกสวยงามที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้เขาก็พัฒนาครับทำให้พกพาได้ง่ายขึ้น สวยขึ้นอีกด้วยครับ ส่วนรุ่นสปอร์ตครับ ตัวเคสเนี่ยดีไซน์มาเปลี่ยนโฉมทั้งหมดเลยครับ ซึ่งมาพร้อมกับการออกแบบกันกระแทกและกันน้ำในตัว บนมาตรฐานเดียวกับหูฟังเลยก็คือ ไอ พี หกสิบเจ็ด พร้อมข้างในครับก็จะมีเม็ดดูดความชื้นไว้ป้องกันหูฟังเปียกในตัวด้วย และรองรับการชาร์จไร้สายแบบ คิว ไอ ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเคสที่น่าจะสมบุกสมบัน แล้วก็เป็นเคสที่กันน้ำได้เป็นตัวเดียวณตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าคิดมาดีมากๆครับ ส่วนถ้าหูฟังเปียกก็สามารถเก็บเข้าไป แล้วก็จะมีตัวดูดความชื้นในเคสอีกด้วยนะครับ
Is to be carried away.
สำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับก็จะมีอีกรุ่นนะครับก็คือรุ่น Limited ซึ่งเขาก็ไปจับมือกับ mclaren ก็เป็นดีไซน์ของ mclaren ก็จะมี Klipsch ครับตัดกับสีส้มที่เป็นของ mclaren ก็ดูพรีเมียมเข้าไปอีกขั้น แต่ราคาตรงนี้ครับเขาก็จะสูงกว่าตัวธรรมดาเล็กน้อยนั่นเองนะครับ พูดถึงดีไซน์กันไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูที่สเปคภายในกันบ้าง ซึ่งสเปคภายในครับ driver ที่เขาใช้เขาจะใช้ driver Dynamic Moving Coil Micro Speaker ขนาด ห้า มิลลิเมตร เป็น driver ตัวอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้านะครับ โดยตัวหูฟังเนี่ยก็จะมีความสามารถในการขับเสียงช่วงต่างๆได้ดีขึ้นกว่าเดิม นอกจาก driver ที่อัปเกรดมาแล้วครับ บนตัวหูฟังตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับไมโครโฟน ซี วี ซี แปดจุดศูนย์ ก็เป็นสเปคที่ค่อนข้างโอเคทีเดียวครับ ช่วยให้คุณสนทนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นก่อน โดยจากที่เราทดลองใช้งานจริงที่ outdoor นะครับ เพราะว่าไมโครโฟนสามารถตัดเสียงได้พอสมควร แต่เสียงพูดครับ อันนี้คิดว่าอาจจะเบาไปเล็กน้อยครับ ยังไงก็ลองไปฟังกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาทดสอบคุณภาพไมโครโฟนเจ้า Klipsch ที ไฟว์ Gen ที่สองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ outdoor นะครับ ก็ test ให้ฟังริมถนนเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าจะมีเสียงรถเสียงอื่นๆเข้าพอสมควรเลยนะครับสำหรับคุณภาพเสียงประมาณนี้เลยนะครับที่ได้ยินนะครับ ก็ทดสอบประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับสเปคแบตเตอรี่ของ สอง รุ่นนี้นะครับ ก็จะให้มาเท่ากันที่ แปด ชั่วโมง และที่เคสครับ สามารถชาร์จเพิ่มได้อีก สาม ครั้ง รวมๆแล้วใช้งานได้ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคแบตที่สามารถใช้งานได้เกือบทั้งวันเลยครับ ต่อไปก็มาถึงในส่วนของการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น pain point สำหรับผู้ใช้งานรุ่นที่แล้ว ที่การเชื่อมต่อนั้นไม่มีความเสถียรและค่อนข้าง delay ทีเดียวครับ ซึ่งกลับมาคราวนี้ทาง Klipsch ก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วด้วยฟีเจอร์ Signal Boost Antenna ที่เป็นตัวขยายสัญญาณบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ให้มีความเสถียรมากขึ้นและแรงกว่าเดิม ทำให้คนที่ใช้งานดูหนัง Netflix หรือดูคลิปใน YouTube ครับ แทบจะไม่มีปัญหาเลย แต่การเล่นเกมก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
ไม่ว่านานเท่าไรก็ไม่เปลี่ยนไปได้หรือเปล่า ไม่ว่านานเท่าไรก็ไม่เปลี่ยนไปได้หรือเปล่า
เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า ทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่ากับใคร ที่เขา
มาต่อกันในเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ ซึ่งก็ได้แก้ไขมาจากรุ่นที่แล้วเช่นกันครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงแล้วนะครับ มีความเสถียรมากขึ้นกว่าเดิม สามารถโหลดมาได้เลยครับ แอปชื่อว่า Klipsch Connect ซึ่งจะมีการใช้งานหลักๆอยู่ สาม ส่วนเลยครับ ได้แก่การปรับแต่ง อี คิว การใช้งานและปรับแต่งโหมด Transparency Mode ที่สามารถรับเสียงจากภายนอกเข้ามาในตัวหูฟังได้ด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟังนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องเสียงเหมือนเดิมครับ โดยหูฟังทั้งสองรุ่นจาก Klipsch นี้มีเสียงที่ไม่แตกต่างกันเลยครับ เพราะว่าสเปคให้มาเหมือนกันทุกอย่างเสียงเหมือนกันครับ และสำหรับแนวเสียงนะครับ รอบนี้ Klipsch ทำเสียงกลางและเสียงสูงได้ออกมายอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิม โทนเสียงมีความแฟลตกว่าเดิมไม่ติดอุ่นจนเกินไป เสียงกลางมีความชัดถ้อยชัดคำสามารถเก็บ character ของเสียงนักร้องได้อย่างดีเยี่ยม เนื้อเสียงสะอาดฟังง่าย เช่นเดียวกับเสียงสูงที่ใสและเป็นประกายเก็บอารมณ์ของเครื่องดนตรีออกมาได้อย่างสมบูรณ์และเสียงเบสที่แบรนด์ Klipsch เนี่ยเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว ก็ให้มาพร้อมกับช่วงเสียงที่ลึกขึ้น แรงปะทะดีขึ้นและรายละเอียดคมชัดและเคลียร์กว่าเดิมครับ ส่วนเวทีเสียงของเขานะครับมีมิติตื้นลึกทั้งในแนวระนาบและแนวดิ่ง สามารถฟังแยกแยะได้อย่างชัดเจนครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับสำหรับตัวนี้ แต่โดยรวมก็มีความแม่นยำในเรื่องของการระบุตำแหน่งเสียง สามารถแยกแยะเครื่องดนตรีออกเป็น layer ได้อย่างชัดเจนเลยครับ โดยทางเราก็มีภาพเปรียบเทียบให้ดูเล็กน้อยจากเว็บไซต์ Audio Advice นะครับว่ารุ่นแรกกับรุ่นที่สองเนี่ยถ้าเทียบกันเป็นกราฟครับมีย่านไหนที่โดดเด่นขึ้นมาบ้างนะครับ หลักๆครับก็จะมีย่านของ สอง เค สิบ เค แล้วก็ย่านของ sub bass ที่ลงได้ลึกขึ้นนะครับ เหมาะมากๆครับ ถ้าจะไปใช้ฟังเพลงพวกร็อก เมทัล อี ดี เอ็ม ครับ ฟังได้สนุกและเสียงรายละเอียดก็ไม่หายด้วยครับ ปิดท้ายสรุปกันเลยครับ ก็ถือว่าเจ้า Klipsch T5 รุ่นที่ สอง นี่ก็ถือว่าลบภาพจำของรุ่นแรกที่ขาดความลื่นไหลในการใช้งานไปได้เลยนะครับ แถมคุณภาพเสียงที่ดีอยู่แล้วก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วย และจุดเด่นสุดๆ อีกอย่างเลยครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ที่เขาดีไซน์ออกมาแทบจะไม่เหมือนใครในตลาดครับ เป็นดีไซน์ที่คลาสสิก วินเทจ และโดดเด่นมากๆ และยังมีรุ่น limited ของ mclaren ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟน mclaren นะครับ น่าจะถูกใจได้ไม่น้อยครับ เรียกได้ว่าเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นหนึ่งที่ดีไซน์สวยเสียงดีใช้งานได้จริงครับ สุดท้ายนี้ครับหวังว่ารีวิวนี้จะสามารถช่วยคุณตัดสินใจเลือกซื้อหูฟังของคุณได้อย่างดีขึ้นนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยทางเรามีลิงก์แปะไว้ที่ด้านใต้วิดีโอแล้วครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ